สมาธิที่เซนมาแชร์เนาะ เขาเรียกว่าเป็นสมาธิ Quantum Jump ในสายทางวิทยาศาสตร์อ่ะ มันจะมีอยู่สองแบบเนาะ คือแบบที่หนึ่งอ่ะของนินิโคลาเทสลาน่ะที่เขาที่เขาเอ่อ แอปเปิลมันหล่นใช่ไหมทุกคนแอปเปิลมันหล่นน่ะแล้วเขามาใช้ระยะทาง ระยะทางวัดคำนวณเพื่อสร้างจรวดอ่ะยิงขึ้นฟ้า อันนี้เป็นเป็นวิทยาศาสตร์สาขาที่หนึ่งเนาะอีกสาขาที่สอง ที่เป็นของท่านอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่เป็น เป็นสมาธิควอนตัมฟิสิกส์ เนาะมันก็จะเป็นอยู่สองสายทีเนี้ยเราอ่ะของของฝั่งวัตถุระวังไว้ก่อนเรามามาคุยเรื่อง สมาธิควอนตัมก่อน ทุกเอ่อมันเป็นความรู้เดิมหรือมันเป็นชุดข้อมูลเดิมเนาะที่เราคิดว่าอุ้ยนั่งสมาธิต้องอกหักต้องสูญเสียต้องเอ่อหมายถึงว่าต้องอายุเยอะต้องแก่หรือว่ามองเรื่องสมาธิว่าโอ้โหมันอยู่ใน จะต้องใส่ชุดนั้นชุดนี้จะต้องลางานไปจะต้องหาวัดดีๆจะต้องหาสถานที่ดีๆเพื่อไปทำสมาธิ อันนั้นเป็นชุดข้อมูลเดิม แต่สมาธิที่เซนแชร์ต่อไปนี้มันเป็นสมาธิของควอนตัมที่เราสามารถเป็น Quantum Jump อ่ะที่เราสามารถย่นระยะเวลาของความสำเร็จอ่ะ ได้เร็วแบบ แบบติดปีกอ่ะทุกคน โดยใช้กฎโดยใช้กฎพลังงาน เออทีนี้ เอ่อ แล้วทำยังไงเนาะในส่วนในส่วนที่แบบ แบบเซนใช้เนาะ คือ ตอนที่เราทำสมาธิเอ่อเดี๋ยวขอย้อนขอย้อนเล่าเรื่องของคลื่นของคลื่น สักสักสี่คลื่นก็พอเนาะคลื่นคลื่นสมองของมนุษย์อ่ะจะมีอยู่จริงๆมีอยู่ห้าคลื่นแต่วันนี้พูดแค่สี่คลื่น เพื่อเท้าความเนาะคลื่นที่หนึ่งคือคลื่นเบต้าคลื่นเบต้าคือคลื่นที่เรากำลังใช้ชีวิตหรือมาดูไลฟ์มันเป็นคลื่นที่เร็วมันเป็นคลื่นที่เราไม่มีช่องว่าง ช่องว่างในการที่จะใช้ความคิดอะไรที่มันหรือว่าช่องว่างเปิดเพื่อที่เราจะรับข้อมูลจากจากจักรวาลหรือข้อมูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้อะคือเรารับไม่ได้อะทุกคนเพราะมันเร็วมันเป็นคลื่นหยัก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 สูงเร็วก็คือเราเราติดต่อสื่อสารกับลูกค้ากับเจ้านายลูกน้องเราทำมาค้าขายเพราะฉะนั้นตอนที่เราคิดตัดสินใจอ่ะมันอยู่ในคลื่นที่ ที่สูงที่เร็วเนาะอันนี้คลื่นที่หนึ่งคลื่นที่สองคือคลื่นอัลฟาคลื่นอัลฟาก็คือคลื่นที่เราอ่ะรู้สึกผ่อนคลายเนาะอาจจะเป็นคนที่ชอบวาดรูป คนชอบแบบรดน้ำต้นไม้หรือว่าคนที่แบบไปชิลไปเดินไปเดินเอ่ออาจจะเป็นทะเลเดิน ไปเดินข้างทะเลหรือว่า ไปเดินป่าอย่างเงี้ยคือเราสามารถที่จะเข้าสู่คลื่นอัลฟาได้แต่ในส่วนของคนทำสมาธิอ่ะจะหายใจแบบสี่ เจ็ด แปดอ่ะประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งอ่ะก็เข้าคลื่นผ่อนผ่อนคลายได้เลยอันนี้คลื่นที่สองเนาะแล้วคลื่นที่สามคือคลื่นทีต้า คลื่นทีต้าเป็นคลื่นสะกดจิตถ้าสายพัฒนา พัฒนาตัวเองเขาจะเรียกว่าคลื่นโปรแกรมจิต เนาะแล้วคลื่นที่สี่คือคลื่นเดต้าคลื่นเดต้าคือเราเราหลับไปแล้วเนาะคือเป็นคลื่นที่แบบนิ่งนิ่งมากขึ้นขึ้นขึ้นเดต้าน่ะนิ่งมากเพราะเราหลับไปแล้ว ทีนี้ ขั้นตอนของการทำสมาธิคือเราอะ เราจะเอ่อเขาเรียกอะไรนะ นั่งหายใจแบบสี่ เจ็ด แปดเพื่อให้ร่างกายเข้าสู่คลื่นผ่อนคลายคือคลื่นอัลฟา พอหลังจากนี้ไปเราทำสัก ห้าถึงสิบ ครั้งเนี่ย เรานั่งไปอีกสักหน่อยเมื่อเรารู้สึกว่าเรานิ่งแล้ว ตอนนี้แหละเราจะเริ่มเข้าสู่คลื่นทีต้าที่เป็นคลื่นสะกดจิต คือคลื่นที่สาม พอเรารู้สึกว่าเราอ่ะมันเริ่มอยู่กับลมหายใจแบบแบบแบบที่ไม่เริ่มมันมันเหมือนเราเอาอยู่แล้วอะกับที่ฟุ้งต่างๆนานาของของที่เราใช้ชีวิตมาทั้งวันอะมันฟุ้งมันฟุ้งแต่เราเริ่มสักสิบนาทีก็ก็ก็เริ่มอยู่แล้วนะจิตอะแต่ว่าก็แล้วแต่คนแล้วแต่สภาวะคน ทีนี้พอเราพอเราเริ่มนิ่งใช่ไหมทุกคนเราเริ่มรู้สึกว่าอ่ะเราจับจิตได้แล้ว ให้ทุกคน เริ่มที่จะ ใช้ กำลังจิตที่เรามีอ่ะที่เราแต่แต่ตรงนี้นะทุกคนต้องทำ ต้องทำให้มากพอนะหมายถึงว่าอาจจะเป็นระยะเวลาสามเดือนหรือว่าบางคนถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะเดือนเดียวก็รู้สึกเดือนเดียวก็รู้สึกว่าว่าจิตอยู่ตรงนี้ว่าเรารวมกำลังจิตได้แล้ว แล้วตอนที่เราเริ่มเข้าสู่คลื่นทีต้าให้เราอ่ะคิดภาพสิ่งที่เราต้องการอาจจะเป็นภาพบ้านเออเราเราได้บ้านแล้วเราได้รถน่ะตอนนั้นน่ะเรารู้สึกแบบไหน เออหรือว่าเรารู้สึกว่าเงินเข้าอ่ะเราเห็นยอดเงินเข้าในบัญชีธนาคารแล้วเรารู้สึก appreciate อ่ะที่เราแบบเราชื่นชมยินดีเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าแล้วว่ะเนี่ยตอนนั้นน่ะให้เราเริ่มโปรแกรมหรือว่าเราแบบฉันเป็นเศรษฐีฉันมีฉันมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ฉันเป็นคนที่สวยฉันร่ำร่ำรวยคืออะไรที่แบบดีๆอ่ะให้เราโปรแกรมจิตได้เลยตอนนี้ อันนี้ทุกคนเก็ตไหม อันนี้คือสมาธิควอนตัม ในแบบที่หนึ่ง เนาะในแบบที่หนึ่ง แต่สิ่งเนี้ยไม่ใช่ว่าเออมันดีมันมันจะเห็นผลโอ้ยมันย่นระยะเวลา ทุกคนนอกจากที่เรามานั่งสมาธิเพื่อนึกภาพเพื่อโปรแกรมจิตใหม่ เอ่อการนั่งสมาธิมันจะเป็นการเคลียร์ขยะ มันจะเป็นการเคลียร์ขยะเพื่อให้เราเข้าสู่คลื่นทีต้าแล้วเชื่อ เชื่อว่าสิ่งที่ฉันต้องการแล้วเห็นภาพน่ะเกิดขึ้นได้จริง อันนี้มันคือกฎกฎแรงดึงดูดใช่ไหม แต่แก่นของมันสุดท้ายแล้วมันคือการลงมือทำเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังพัฒนาด้านไหนให้เราทำสิ่งนั้นควบคู่กับการนั่งสมาธิ แล้ว visualization อันนี้คือ Quantum Jump ในเรื่องพลังงานอันที่หนึ่งเนาะ ส่วนอันอันที่สองคืออันนี้เป็นกฎ กฎของของท่านนิโคลาเทสลา ก็คือกฎจักรวาลที่แบบสามหกเก้า เอ่อ everything is energy ทุกอย่างคือพลังงานใช่ไหมทุกคน อันนี้คือข้อสองแล้วนะ ก็คือนอกจากเราจะมาใช้สมาธิในการที่จะย่นระยะเวลาเอ่อความสำเร็จของเรา พร้อมกับการลงมือทำใช่ไหม การลงมือทำก็คือการลงมือทำทางโลก เพื่อให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ ไม่ใช่ว่าเราโอ้โหนั่งนั่งสมาธิก็ดีดีนิ่งนิ่งนึกภาพก็ชัดเจน แต่นอนรอ นอนรอว่าเมื่อไหร่จะเกิด ทุกคนสิ่งนั้นจะไม่เกิด เพราะเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ เราจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควรหรือเป็นเท่านั้น อ่ะวาง Quantum Jump ไว้ก่อน ต่อมาอีกกฎพลังงานหนึ่งคือกฎ สามหกเก้า อันนี้แหละที่ calling มาเมื่อเช้านี้ กฎสามหกเก้า เซนจะย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วที่เริ่มเข้าสู่เส้นทางสมาธิ แล้วตอนที่เราเริ่มเข้าสู่เส้นทางสมาธิ พอเราเริ่มพอเราเริ่มเคลียร์ขยะใช่ไหมทุกคน พอจักกะเรามันเริ่มโฟลว์ อยู่ๆข้อมูลหรือชุดข้อมูลใหม่ๆที่เราไม่เคยได้รับรู้อ่ะมันเริ่มเข้ามา เริ่มจากกฎแรงดึงดูดก่อนเลยก็คือการ กฎแรงดึงดูดก็คือการมานั่งขอบคุณตัวเองอ่ะ อันหนึ่งเนาะที่ที่ที่เซนเริ่มเริ่มที่จะ โอ้ยขอบคุณหัวใจส้ม ขอบคุณสโนมากเลยนะคะขอบคุณขอบคุณจริงๆขอบคุณ โอ้ยดีใจดีใจมากเลยนะคะกำลังใจนี้เลยนะคะ ทีนี้ ทุกคนพอเราเริ่มเข้าสู่เส้นทางสมาธิใช่ไหมนั่นหมายถึงเรากำลังเริ่มเคลียร์ขยะที่เราฝังเรื่องราวต่างๆที่เป็นจิตใต้สำนึกที่มันเป็นชุดข้อมูลเดิมๆน่ะมันเริ่มเคลียร์มันเคลียร์ด้วยเพราะว่าเราอ่ะ เพราะว่าเราน่ะอยู่ในกฎอยู่ในกฎธรรมชาติ สมาธิมันเป็นเครื่องมือ ที่จะเป็นกุญแจให้เราไปไข ประตูเงินประตูทองของใครของมัน พอวันนั้นพอเมื่อย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วเซนเริ่มนั่งสมาธิเริ่มสู่สภาวะใหม่ พอพออารมณ์เราดี เพราะเราเพราะเราถูกเคลียร์เคลียร์เคลียร์ขยะใช่ไหมทุกคนเอ่อจากการนั่งสมาธิมันเคลียร์มันค่อยมัน มันค่อยๆมันค่อยๆวางใจมันค่อยๆผ่อนคลายมันค่อยๆเบาสบายพอเราอยู่ในคลื่นนี้อ่ะ intuition เราเริ่มเปิด มันเริ่มเปิด แล้วเราอยู่ในกฎธรรมชาติคือกฎแรงดึงดูดอะ พอคลื่นเรายกสูง ข้อมูลต่างๆชุดข้อมูลต่างๆที่เราไม่เคยรู้มันเริ่มเข้ามา
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ